ทวนต่อกระแสน้ำดังนั้นสิ่งที่อาจารย์ทำเนี่ยเรียกว่าทวนกระแสขึ้นไปคนในโลกเนี่ยเขายังมีความเห็นผิดกันเต็มไปหมดชอบสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเบิกแว่นเวียนเทียนบูชาซัดแก่ซัดลำบูชาไปชอบดูดวงชอบอะไรง่ายๆจ่ายเงินแล้วก็ทำพิธีกรรมให้แก้ไขความทุกข์ได้คือจบเขาต้องการแบบนี้แต่อาจารย์เดินทวนกระแสขึ้นไปมันเลยมีคนต้านกระแสแอนตี้เป็นเรื่องปกติเพราะอะไรมันต่อต้านต่อกันมันเป็นการทวนขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เหมือนว่ายน้ำทวนแม่น้ำอ่ะ
มันก็เหนื่อย
มันก็ต้องว่ายเหนื่อยกว่าแต่ไปตามกระแสมันไปเร็วมากเลยแต่นั่นแหละคือความตายหรือทุกข์เจียนตาย
ผลลัพธ์มันก็คือต่างกันชัดเจนเลยอาจารย์แต่ว่าอันไหนที่มันฝืนทำยากอันนั้นแหละเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
แอบเห็นกล่องคำถามของเรา
มา กล่องคำถามนะฮะจาก
จากผู้ชมของเรา
ผู้ชมนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์เป็นคนจับเลยดีกว่า
อาจารย์จับเองได้เลยนะคะ คำถามแรก
ให้อาจารย์อ่านเองเหรอ
ได้ฮะเดี๋ยวอ่านให้ก็ได้ครับ โอ้โหสองคำถาม
ว่า
ใครเขียนนะฮะลายมือ
ลายมือแพทย์หรือเปล่า
<laughs> เป็นบาลีสันสกฤตนะฮะคุณ
โอ้ฉ่ำ
กรรมในปัจจุบันเป็นผลจากในอดีต เราจะแก้กรรมในอดีตได้อย่างไรเพื่อส่งผลปัจจุบันที่ดี
มึงแก้กรรมในอดีตไม่ได้ ใครที่คิดว่ายังแก้กรรมในอดีตได้คิดใหม่นะอันนี้เป็นความเห็นผิดมาก คำถามคือเราย้อนกลับไปแก้ไขเมื่อวานได้ไหม ไม่ได้มันจะแก้ยังไงอ่ะสมมุติวันเนี้ยมื้อนี้เราเอามื้อง่ายๆเลยไม่ต้องย้อนกลับไปเมื่อวานอ่ะ เมื่อเช้ากินกะเพราไก่ ตอนกลางวันอยากกินราดหน้าเฮ้ยเราย้อนกลับไปแก้เมื่อเช้าดีป่ะวะกินมื้อเมื่อเช้าใหม่กินราดหน้าดีกว่าย้อนกลับไปแก้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ก็มันกินจบไปแล้วอ่ะวิธีการแก้คืออะไรแก้ปัจจุบันอยากกินราดหน้าในมื้อเช้าเอามื้อเช้าโยกมามื้อเที่ยงแทนเพราะมันจบไปแล้วก็กินมื้อนี้ซักก็จบแค่นั้นเลยไม่ใช่ย้อนกลับไปแก้มื้อเช้าเพราะมื้อเช้ามันกินจบไปแล้วมันขี้ไปแล้วด้วยซ้ำบางคนอ่ะกินเสร็จแล้วขี้เลยลำไส้ตรงอย่างเงี้ยนะ
ท่อตรงท่อตรง
เพราะนั้นวิธีการคืออะไรเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอดีตได้พระพุทธเจ้าบอกว่าอย่ามัวแต่ไปหวนหาถึงอดีตอย่าไปรอคอยถึงอนาคตให้อยู่กับปัจจุบันขณะเรากระทำอะไรไปแล้วจบไปสำรวมระวังอย่ากลับไปทำแบบนั้นอีกแล้วเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ผลที่เกิดขึ้นแล้วไปรอรับผลแล้วเราไปเริ่มต้นในการนับหนึ่งใหม่เดี๋ยวผลดีที่ทำในปัจจุบันมันจะไปส่งที่ไหนอนาคตเพราะเราทำในปัจจุบันผลของปัจจุบันคืออนาคตอดีตจบไปแล้วไม่เกี่ยวข้องเลยอย่าไปเอาอดีตมาเป็นเหตุปัจจัยอย่าไปเชื่อหมอดูร่างทรงว่าเขาสามารถแก้ไขอดีตได้อาจารย์อธิบายยกตัวอย่างง่ายๆแค่นี้สมมติเรากินข้าวตอนเช้า
ค่ะ อนาคต ค่ะ
เราจะขับถ่ายเราจะหาวิธีในการแก้ไขยังไงให้ไม่ขับถ่าย มีไหม ไม่มีก็มันสร้างเหตุจบไปแล้วอะวิธีการแก้คืออะไรมึงก็ขี้ไปแค่นั้นเองถ้าไม่อยากจะขี้อีกไม่ต้องกิน แค่นั้นเลยมันจะได้ไม่มีผลของการกระทำไง
มันย้อนไม่ได้อะไรก็แล้วแต่
มันจะ
ถูกต้องมันย้อนไม่ได้ใครย้อนขี้กลับเข้าไปใหม่ได้อะ มันไม่ได้ไง
สาวกลับเขาคืนไม่ได้
ใช่ป่ะหรือเวลาเราคลอดลูกมาแล้วแต่ลูกเรามาเลวทรามต่ำช้ามากเลยอยากจะย้อนกลับไปแก้อดีตจะแก้กรรมยังไงดีมึงเอาลูกยัดกลับเข้าไปมดลูกได้เหรอ มัน
แม่ชอบ
จะกลับ
ก็ไม่ได้
พูดไง
เข้าไปยังไงอ่ะ
ใช่ไหม
แม่ชอบพูดเอ้ยดูอย่างนี้เอากี่เท่ายัดปากดูอย่างนี้กลับเข้าไปในท้องคืน
เออ เออ
ก็นั่นน่ะมันไม่ได้ไงเนี่ยเรียกว่าหลักเหตุหลักผลหลักความเป็นจริงแต่เวลาอาจารย์พูดแบบนี้ก็จะมีคนชี้หน้าด่ามึงมันไม่ลบหลู่มึงมันขวางความเชื่อชาวบ้านเขาก็กูพูดความจริงจะให้กูทำยังไงความจริงอาจจะต้องพูดไงความจริงก็คือความจริงเนี่ยครูปรีชาก็พูดไว้อย่างเงี้ยจะให้จะทำยังไงอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
เนี่ย
มันก็ต้องตามเหตุตามปัจจัยไปเราแก้ไขอะไรไม่ได้นะ
เออ เออ
ก็ต้องตามนั้นเหตุและผล่มัน
ใช
เออ
มีจะให้ไปย้อนอดีตก็ไม่ได้
มันมีของมัน ต้องแก้ปัจจุบันแก้ปัจจุบันมีสติสำรวมระวังอยู่กับปัจจุบันขณะปัจจุบันขณะของเราอะไรมีสติสัมปชัญญะรู้เนื้อรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะของตัวเอง
เออ ปัจจุบัน
ค่ะ
มีรู้ลมหายใจนั่งเฉยๆก็รู้ลมไปถ้ารู้ลมไม่ได้ก็รู้อิริยาบถเคลื่อนไหวเดินช้อปปิ้งในห้างเนี่ยขวารู้ซ้ายรู้ขวาพูดซ้ายโทรไปอย่าไปคิดเพลิดเพลินไหลไปตามอารมณ์มีสติอยู่กับปัจจุบันขณะไม่ใช่เดินอยู่กับคิดไปเรื่อยเปื่อยผัวทิ้งเป็นยังไงจะเอามันกลับมายังไงได้บ้างจะพลัดพรากผิดหวังอีกแล้วจะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จไม่ต้องคิดอยู่กับปัจจุบันขณะปัจจุบันมึงคือเดิน
เออ
ค่ะ
ก็ยืนเดินนั่งนอนไปปัจจุบันมึงคือกินข้าวก็รู้อยู่กับการกินข้าวไปไม่ใช่กินข้าวไปก็คิดไปเรื่อยเปื่อยอันนี้เรียกว่าไม่อยู่กับปัจจุบันมาไปอยู่อนาคตแล้ว
เออ อืม
ถอยไปคิดอยู่กับอดีตแล้วเอาสติมาตั้งกับกาย
ค่ะ
มารผู้มีบาปจะทำอันตรายแก่เราไม่ได้มารผู้มีบาปคือความคิดเราเองนั่นแหละเราทุกข์เพราะความคิดไอ้ความคิดนี่แหละคือตัวทำลายเราดีที่สุดเลยถ้าเราไม่คิดเราจะทุกข์ไม่ได้
อืม
เพราะเราคิดจึงทุกข์ได้ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้เราเนี่ยเริ่มต้นจากการมีสติสัมปชัญญะรู้อยู่กับลมรู้กับอิริยาบถเพื่อไม่คิดไปในอนาคตบ้างคิดไปในอดีตบ้างเพราะถ้าคิดก็ยิ่งทุกข์วิธีการคือมึงไม่ต้องคิดจะได้ไม่ต้องทุกข์จบแก้ปัญหาแค่นี้เองที่เหลือ
อืม
ค่ะ
ค่อยๆฝึกอบรมตัวเองไปเรื่อยๆ
เออนะคำถามถัดไปเขาบอกว่าคนที่
เอายังไม่จบกระดาษใบนี้อีกเหรอ
ยัง ฮะ
มีสองคำถามไงอาจารย์
มีสองคำถามที่เป็นลูกของใครนะไม่ได้ลงชื่อคนที่ทำแท้งจะแก้กรรมได้อย่างไรครับ
เอากูตอบไปแล้วเนี่ยทำแท้งเมื่อกี้เนี่ยอธิบายไปแล้วเด็กปีน
ย้อนไม่
เออ
คอ
ได้แก้ไม่ได้
เออแก้ไม่ได้
ไม่ต้องแก้คนทำแท้งต้องเกิดความหวาดกลัวว่าจะต้องไปเอากล้วยถวายวัด เอากูแนะนำเขาไปลิงครับเอาไปให้ลิงกินนะ
เออ
คือบางคนไปถวายสังฆทานบางคนก็บอกว่าสังฆทานเด็กกินไม่ได้แก้ไม่ได้หรอกต้องถวายกล้วยถวายนม มันแดกมาได้เท่านั้นแหละมันตายไปแล้ว มันจะทำยังไงล่ะใช่ป่ะก็เด็กมันตายไปแล้วมึงจะไปแก้ยังไงแก้ไม่ได้วิธีการคืออะไรสำรวมระวังอยู่ในปัจจุบันอย่ากลับไปคิดถึงอดีตวิบากกรรมที่เราเคยเจอมามันจบไปเรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปกังวลไม่มีใครทำอันตรายแก่เราได้ไม่มีเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือกุมารทองหรือวิญญาณเด็กมาตามหลอกหลอนชีวิตเราเพราะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม
เออ
แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มีเด็กคนนั้นก็มีวิบากของตัวเองจึงถูกกระทำแบบนั้นไม่ให้สู่การเกิดวิบากอย่างเบาของการทำปาณาติบาตคืออายุสั้น เด็กคนนี้ทำปาณาติบาตมามากจึงอายุสั้นไม่ได้เกิดลืมตาดูโลกนั่นคือวิบากกรรมของเขาแต่คนเป็นแม่เป็นพ่อไปทำแท้งนั่นคือวิบากกรรมคือกรรมใหม่ของเราในปัจจุบันก็รับผลไปตามเหตุตามปัจจัยรับผลไปจบไปแล้วแต่ไม่ได้เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราล่มจมชีวิตล้มเหลวไม่ประสบความสำเร็จทำมาหากินไม่ขึ้นไม่มีมึงทำมาหากินไม่ขึ้นเพราะมึงโง่มึงไม่ฉลาดมึงไม่เก่ง
ขี้เกียจ
ขี้เกียจเนี่ยมันเลยไม่รวยมันเลยประสบความสำเร็จไม่ได้คำถามคือทำไมบางคนเนี่ยทำแท้งมาไม่รู้กี่ครั้งแต่ทำไมเขายังมีชีวิตที่ดีได้เพราะเขาอยู่กับปัจจุบันพัฒนาชีวิตตัวเองพัฒนาความรู้ตัวเองพัฒนาศักยภาพตัวเองจนทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตได้ไม่เกี่ยวกับเรื่องทำแท้งเพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าการทำแท้งทำให้คนล่มจนตลอดชีวิตต้องล่มจมทุกคนแต่ทำไมบางคนได้ดีมากเลยเพราะอะไรมันอยู่ที่การกระทำสติปัญญาของแต่ละคนเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เราเกิดความเจริญหรือความเสื่อมอยู่ที่กายวาจาใจสุจริตหรืออยู่ที่กายวาจาใจทุจริตของตัวเองเพราะฉะนั้นเลิกกังวลพระพุทธเจ้าบอกแล้วรอดได้ทุกคนถ้ามีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ
ค่ะ
สติ
อืมคือไม่เกี่ยวกันอ่ะมันไม่เกี่ยวกันนะ
ก็คือ
ไม่ต้องแก้อะไรแก้ที่ตัวเองคือกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตกุศลกรรมบท10ที่บอกไปแล้วเรียกว่าเลิกดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดีได้เกิดขึ้นแก่เราทุกคนแล้วนั่นแหละแค่รักษากายวาจาใจสุจริตเห็นไหมไม่ต้องไปหาเลิกดีที่ไหนเลยตอนนี้ถ้าเรามีกายวาจาใจสุจริตขณะนี้สถานที่นี้เป็นสถานที่อันเป็นทิพย์
คะ ค่ะ ค่ะ
ขณะนี้พวกเราเนี่ยมีกุศลเกิดขึ้นอย่างเต็มที่ขณะนี้เลิกดียามดีเวลาดีมงคลดีสะดวกดีเกิดขึ้นแก่เราทุกคนแล้วจบเลยแค่นี้ง่ายๆ
ก็ตั้งอยู่ด้วยความสติเนาะ
ใช่สติเลยสำคัญที่สุดเอาอาจารย์จกรอแล้วค่ะ
ถ้า บางทีแบบถ้าสติแบบคนเราแบบสติหลุดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เตลิดเปิดเปิงไปเลยเนาะนะฮะ
ไปได้หมด ค่ะ
คำถามถัดไป
จากผู้ชมทางบ้าน
คำถามสุดท้ายรู้สึกงานสุดท้ายไปได้
เต้นด้วยเต้นด้วย
แต่งงาน อันนี้เหมือนที่เราคุยกันเลยเนาะ
ยังไง
แต่งงานแล้วไม่มีลูกถือว่าเป็นกรรมหรือไม่
อ่า
ก็เป็นกรรม ก็เป็นกรรมกรรมคืออะไร กรรมคือการกระทำ
การกระทำ
การกระทำทางกายคำพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดทางใจ ดังนั้นการที่เราแต่งงานไม่มีลูกเป็นกรรมนะเป็นกรรมมันต้องกลับไปดูสุขภาพร่างกายของตัวเองมันไม่มีลูกไม่ใช่ว่ามีใครมาดลบันดาลให้เราไม่มีลูกแต่เพราะสุขภาพร่างกายของเรามันไม่ดีไง เหมือนคนเป็นหมันน่ะแล้วอยากมีลูกมึงจะมียังไงมึงเป็นหมันอย่างเงี้ยมันต้องยอมรับตามความเป็นจริงว่าอะไรเราเป็นหมัน
มีไม่ได้
ใช่ก็แค่ยอมรับตามความเป็นจริงว่าอยากเป็นหมันแต่เป็นหมันแต่อยากมีลูกอย่างเงี้ยมันไม่สมเหตุสมผล
ค่ะ
มันต้องคนสมบูรณ์ดีพร้อมร่างกายสมบูรณ์ดีพร้อมทุกอย่างจึงมีลูกได้ ถ้ามีไม่ได้ก็ไม่ต้องมี
ค่ะ
ยอมรับตามความเป็นจริงว่ามีไม่ได้แต่ถ้าอยากมีทำยังไงก็ไปทำตามเหตุตามปัจจัยแต่สุดท้ายแล้วถ้าไม่มีทำยังไงวางเฉยซะจะได้ไม่ต้องมานั่งทุกข์ร้อนใจ
เออจบไปทุกข์เนาะ
แต่คำถูกต้องแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นวิบากกรรมเก่าได้ไหมแน่นอนมันเป็นวิบากกรรมเก่าแล้ว
ใช่
อืม
การกระทำของเราในอดีตชาติ
ค่ะ
มาส่งผลในชาติปัจจุบันของเราทำให้เรามีโรคภัยไข้เจ็บมาก
อืม
คนมีโรคภัยไข้เจ็บมากจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้มีลูกไม่ได้ก็เป็นหนึ่งในโรคใช่ป่ะเพราะเขามีลูกไม่ได้ดังนั้นมันเป็นวิบากที่เขาเคยทำไว้ไงวิบากตัวเนี้ยมันเป็นผลจากอดีตชาติแก้ไม่ได้ไม่เป็นไรมีลูกไม่ได้ไม่เป็นไรคิดซะว่าการมีลูกเป็นทุกข์ในโลกเพราะถ้าเรามีลูกย่อมมีความรักต่อลูก
ค่ะ
เมื่อวันหนึ่งเราไปมีความรักในลูกถ้าลูกไม่เป็นไปตามความพอใจเราทุกข์ไหม
ทุกอีก
ทุกข์แล้วถ้าลูกเลวทรามต่ำช้าทุกข์ไหม
ทุก
ทุกข์อีกแล้วคิดในทางที่ดีว่าถ้าเรามีลูกแล้วเกิดมันไม่ได้ดี
ค่ะ
เราหวังพึ่งมาในอนาคตแต่วันหนึ่งมันอกตัญญูต่อเราเราจะมีความทุกข์มากกว่าเดิมไหมดังนั้นเราไม่มีซะดีกว่าอยู่กับปัจจุบันขณะสร้างเหตุปัจจัยอยู่กันสองคนตายายตามเหตุตามปัจจัยไม่สร้างความเบียดเบียนเดือดร้อนให้เกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าไม่สร้างความทุกข์ใจให้เกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า เราจะมีความสุขได้ยอมรับซะเราจะมีความสุขได้ในปัจจุบัน
ปล่อยวางซะนะคะเกิดมาแล้วมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้
ถูกต้อง ถูกต้องอย่าไปยึดมั่นถือมั่น
นะคะ ค่ะ
เนาะนะฮะในไลฟ์สดนะครับคุณพีเจ ปิยะวันนะครับ
ค่ะ
ไม่น่าถามคำถามนี้นะฮะแต่ชอบนะครับ
ยังไง
เตี่ยชอบกินโค้กต้องแก้ยังไงคะ
<laughs> โอ้
สักโบก
ย
สักหน่อยจ้ะ
แก้ที่มึงไม่ต้องไปแก้ที่ใคร
ไม่ต้องไปแก้ที่เตีย
คำถามคือมึงจะไปวุ่นวายกับพ่อมึงทำไม
เป็นห่วงไงอาจารย์
วุ่นวายกับตัวเองห่วงได้แต่ถ้าเขาไม่ฟังมึงจะทำยังไงก็ต้องวางเฉยทำไมล่ะมึงจะไปกระชากโค้กออกจากปากเขาเหรอ
เออ ก็ไม่ได้อีกเป็นลูก
ก็ไม่ได้
เหรอ
อกตัญญูอีก
โอ้ฉันเหรอ
ยอมรับไปตามความเป็นจริงบอกเขาสอนเขาถ้าเขาไม่ฟังกลับมาแก้ด้วยตัวเองคือมึงไม่ต้องไปยุ่งกับเขาแค่นี้เลยจบ
แล้วแต่เตีย
อยากจะตายเขาก็ตายไปเพราะเขาอยากตายของเขาเองไงมึงจะไปห้ามความตายใครได้ถ้าเขาต้องการตายอ่ะ
เราบอกแล้วเนาะเราเป็นห่วง
สุดท้ายปล่อยให้เขามีความสุขไปเถอะถ้าเขาจะอยากตายแล้วเขามีความสุขจากการกินปล่อยให้เขากินไปตามเหตุตามปัจจัย
อืม
อืม
แต่ให้เรารู้จักประมาณ
ค่ะ
พ่อกินน้อยๆนะเอาประมาณนี้พออ่ะเลิกกินเอาไปเก็บกลับเก็บกลับมึงก็เก็บสิง่ายๆมึงก็ไม่ต้องซื้อมาสิ
ต้องซื้อให้
บางทีมึงเอาเป็นคนซื้อมาแต่มึงจะห้ามไงห้ามเขาอย่างเงี้ยมึงเอามาวางไว้เองอย่างเงี้ย
เออ เออ
จะโทษใครเขา
แบบใด ห่วงแบบใด
ก็คือ ก็ฉันอยากกินเดี๋ยวจะเอาไปวางไว้แต่เตี่ยน่ะไปขโมยกินไงเออก็
ก็แอบกินต้องไปแอบกินคนเดียว
เออ อะไรอย่างงี้
คุณธรรมของความเป็นพ่อเป็นลูกสำคัญที่สุดคือพรหมวิหารสี่จำไว้หนึ่งคือมีความเมตตาต่อกันและกัน
ค่ะ
ปรารถนาดีเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันสองมีความกรุณาต่อกันคือช่วยเหลือ
อืม
เขาอย่างเงี้ยอยากจะให้เขาดีขึ้นเราช่วยเหลือใช่ไหมช่วยเหลือด้วยการไปห้ามเขาอย่ากินอันนั้นอย่ากินอันนี้เดี๋ยวสุขภาพไม่ดีสามเมตตากรุณามุทิตาคือคอยให้กำลังใจสนับสนุนส่งเสริมเขาอย่างดีให้กำลังใจสั่งสอนอบรมบ่มนิสัยหนุนใจซึ่งกันและกัน
ค่ะ
ถ้าทำสามอย่างเต็มที่แล้วเมตตาก็เมตตาแล้วปรารถนาดีแล้วกรุณาช่วยเหลือแล้วลงมือไปกระทำแล้ว มุทิตาให้กำลังใจก็แล้วบอกสอนก็แล้วไม่ฟังเลยไม่ยอมเลยอุเบกขาเลย วางเฉยตัวสุดท้ายคืออะไรปล่อยไปตามเหตุตามปัจจัยถ้าเราไปบังคับบีบคั้นเขาวิบากกรรมจะเกิดกับเราแล้วนะทำไมต้องไปเอาแล้ววจีกรรมเกิดแล้ววาจามาแล้ว
ไปทุบอีก
ใช่ไปทะเลาะกัน
ค่ะ
ทะเลาะกันเพราะอะไรอยากให้เขาเป็นอย่างนั้นอยากให้เขาเป็นอย่างนี้ตามความพอใจแห่งสันดานของตน
อืม
สุดท้ายใครเป็นคนเดือดร้อนมึงนั่นแหละเป็นคนเดือดร้อนไม่ใช่พ่อ
เออเนาะเออเนาะ
กลายเป็นปัญหาครอบครัวไปอีก
ได้นะอ่ะด้านล่างมีใครอยากจะถามคำถามอะไรไหมครับ
เออ
อ่ะเดี๋ยวเอา เห็นพี่ฝั่งนู้นถามว่าอะไรครับพี่พูดดังๆได้นะครับ ความกตัญญู
กับดักความ
กับดัก
ความกตัญญู
กตัญญู ทำไมนะ
คืออะไรเหรอคะ
ความหมายคืออะไร
มันเป็นความหมายของกิเลสตัณหาคำว่ากับดักความกตัญญูเนี่ยคนมาไปปรุงแต่งกันในโลก มันจะมีเช่นบางคนเนี่ย ดูแลแม่พ่อดีมากเลย แต่ปัญหาคือ ดูแลจนตัวเองเดือดร้อนพ่อแม่ไปสร้างหนี้สร้างสินเต็มไปหมดเลยก็ยี่ขอเท่าไหร่ก็ให้ก็ให้จนตัวเองเป็นหนี้เป็นสินอย่างเงี้ยเนี่ยลักษณะความหมายของคนในโลกว่ากับดักความกตัญญูแต่คำถามคือมึงน่ะไม่ฉลาด พระพุทธเจ้าบอกว่าเวลาจะดูแลใครให้ทำยังไงไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตนเองไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแก่ผู้อื่นไม่เบียดเบียนเดือดร้อนทั้งตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
คำถามคือเราต้องรู้จักประมาณในการให้ไม่ใช่เขาขอเท่าไหร่ให้หมดคำถามคืออะไรมันจะชิบหายล่มจมกันหมด
อืม
สมมติเราเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของคนในครอบครัว
ค่ะ
เราเป็นเสาหลักของคนในบ้านพ่อแม่ไปสร้างหนี้สร้างสินเต็มไปหมดเลยมาขอเท่าไหร่ให้หมดคำถามคือถ้ามึงล้มพ่อแม่มึงล้มด้วยนะ สุดท้ายแม้แต่พ่อแม่เราจะช่วยก็ช่วยไม่ได้แล้วนะเพราะอะไรมันเป็นหนี้เป็นสินพลุงพลังไปหมดดังนั้นตัดจบไปเลยคืออะไรให้เขารู้จักประมาณในการให้เดือนหนึ่งให้ 5,000 ให้จบไปเลยเขาขอมากกว่านี้ถ้าให้ได้ไม่เดือดร้อนให้ไปถ้าให้ไม่ได้วางเฉยเลยไม่ให้แล้วให้ได้แค่นี้แต่ต้องสมเหตุสมผลในการให้
ค่ะ
พอประมาณในการให้ในการดูแลเขาได้ที่เหลือปล่อยไปตามเหตุตามปัจจัยเพราะเราช่วยได้แค่นี้ต้องสมน้ำสมเนื้อดูตามเหตุตามผลพระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อหาเลี้ยงชีวิตตัวเองมาได้แล้วลำบากลำบนด้วยการหาเช้ากินค่ำด้วยการใช้ลำแข้งในการหาเลี้ยงชีพ ตากเหงื่อตากน้ำเมื่อได้ทรัพย์มาสิ่งแรกให้ทำอะไร ดูแลตัวเองให้อิ่มหนำ เงินได้มาดูแลตัวเองก่อนนะไม่ใช่เอาเงินมาไปดูแลพ่อแม่ก่อนนะพระพุทธเจ้าตรัสเลยนะดูแลตัวเองก่อนเพราะอะไรเราเป็นกำลังหลักของการดูแลพ่อแม่
ค่ะ
จึงต้องเริ่มต้นดูแลตัวเองก่อนไม่ใช่ทำงานจนทรุดโทรมโอ้หน้าตาไม่ดูไม่ได้ใช่จนตัวเองสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงเอาเงินส่งให้พ่อให้แม่หมดเป็นเรื่องดีนะแต่ลืมไปหรือเปล่าว่าเราต้องมีชีวิตในการดูแลพ่อแม่ต่อไปนะคำถามคือถ้าเราไม่ดูแลตัวเองเลยตายไปซะก่อนพ่อแม่จะอยู่ยังไงเพราะเราเป็นเสาหลักดังนั้นต้องรู้จักประมาณในการดูแลพอประมาณเพราะนั้นเวลาทำอะไรก็แล้วแต่อย่ามากเกินไปอย่าน้อยเกินไปเอาแต่พอดิบพอดีรู้จักใช้ชีวิตอย่างถูกต้องคือพอประมาณในการใช้ชีวิตสร้างเหตุปัจจัยในการรู้จักว่าอันนี้ควรให้ประมาณนี้อันนี้ควรให้แค่นี้
โหมหนัก ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อให้แล้วยุติการให้ที่เหลืออุเบกขา กลับไปใช้หลักเกณฑ์หลักการอะไร พรหมวิหารสี่อีกแล้ว
ค่ะ
อ่ะเพิ่มเติมต่อนะครับ
เมื่อกี้ด้านหน้าไหมคะคุณโอ
อันนี้ก่อนนี้ก่อน
เชิญค่ะ
เรียนถามท่านอาจารย์ดังนี้ฮะมีสองข้อคือข้อหนึ่งเราออกรถใหม่เนี่ยเราต้องเจิมรถใหม่ครับ
ไม่ต้องเจอไปเจอทำไมล่ะ
ข้อสองคือที่รถเนี่ยมีแม่ย่านางไหมครับ
โอ้
เจิมไหม
ความเชื่อความเชื่อ
กับมีแม่ย่านางไหม
สองคำถามค่ะอาจารย์
คือคำถามไปเจิมทำไมอ่ะ
สิริมงคลขับขี่ปลอดภัย
สิริมงคล อ๋อสิริมงคลคืออะไรกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริต
ค่ะ
ก็คือการกระทำมึงคำถามการคือความเป็นสิริมงคลคืออยู่ที่ตัวมึงไม่ได้อยู่ที่รถ ใช่ป่ะขับขี่ปลอดภัย ขับขี่ปลอดภัยคือใครเป็นคนขับขี่มึงและเกี่ยวอะไรกับรถ
เราเอง
สติสัมปชัญญะในการขับขี่คือขับขี่ปลอดภัยเราต้องมีสติ
ก็เป็นเรา
ค่ะ
ถ้ารถมึงขับเองได้เนี่ยว่าไปอย่างมึงไม่ต้องขับนั่งเฉยๆอันนี้มึงไปเจิมให้รถขับได้ให้มึงปลอดภัยโอเคอันนี้กูเชื่อได้พอจะเข้าใจได้แม่ย่านางรถมีไหม
อ่ะโอเค
ค่ะ
คำถามคือถ้ามีแม่ย่านางรถมึงจะไปทำประกันภัยทำไม
เอาอีก
มึงก็ให้แม่ย่านางรถเคลมเงินให้มึงเคลมรถให้มึงสิเวลาโดนรถชนนะ
ล่าสุดนี้จะบอกประกันแล้วนะไม่ต้องมาแล้ว
ไม่ แม่ย่านางชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสาม
มึงเอาเงินประกันแต่ละปีแต่ละปีเดือนละหมื่นกว่าปีปีละหมื่นกว่าบาทเนี่ย
ค่ะ
มึงเอาไปลงกับแม่ย่านางรถเลยไหว้ประโคมให้เต็มที่เลยเส้นสวงบูชาให้เต็มกำลังอัตราที่มึงเงินจะหาได้แล้วฝากชีวิตไปกับแม่ย่านางรถเลยมึงเวลาไปรถชนน่ะเวลาใครเรียกร้องค่าเสียหายมึงมาไปทวงกับแม่ย่านางนะ ขอเบอร์ฝ่ายประกันเขาไปด้วยว่าใครจะติดต่อตรงไหนคอลเซ็นเตอร์
ล่าสุดดีกว่าแม่ย่านางแล้ว
แม่ย่านางจะปากแล้วตอนเนี้ย
มึงไปดิวให้นะกรมธรรม์มึงคือสบายแม่ย่านางรถหรือเปล่าคำถามอ่ะ กรมธรรม์มึงอ่ะจารึกมาผ่านสบาย
เปลี่ยนปีละสี
สติสัมปชัญญะการใช้ชีวิตของเราเราขับรถด้วยความไม่ประมาท
ค่ะ
มึงจะขับรถขับขี่ปลอดภัยอยู่ที่คนขับเพราะนั้นมันขับรถชนกันเนี่ยคำถามคือเราจะไหว้ดีแค่ไหนรถชนไหมก็ชนอยู่ดีถ้าเราขับรถด้วยความประมาท
ค่ะ
บางคนตั้งคำถามกับอาจารย์เวลามีพระหน้ารถควรหันเข้าหรือหันออก อาจารย์ตอบเสมออย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ยังไงคะอาจารย์
อาจารย์ตอบเสมอพระมันจะหันเข้าหันออกไม่ใช่ปัญหาสำหรับมึงแต่มึงต้องหันออกถ้ามึงหันเข้ามึงรถชนตาย
รู้เรื่อง
มันง่ายแค่นั้นเองคำถามคือใครจะหันออกหันเข้าแล้วแต่มันเลยไม่เกี่ยวอะไรแต่มึงต้องหันออกแน่นอน
ที่แน่ๆต้องหันออกนะจ๊ะจับพวงมาลัยให้ดี
ใช่ มึงจะขับรถหันเข้ายังไงคำถาม
แล้วแต่พระ
จริง
แต่มึงหันออกด้วย
ถูกต้อง มันไปแก้อะไรกันผิดที่ผิดทาง
ค่ะ
สติสัมปชัญญะในการใช้ชีวิตมันไม่มีอะไรที่จะสามารถช่วยให้เราขับขี่รถปลอดภัยได้ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแม่ย่านางรถเหล่านี้มีจริงสามารถแก้ไขชีวิตเราให้ปลอดภัยได้มันจะมีประกันอุบัติเหตุอุบัติภัยไว้เพื่ออะไรแล้วมันจะมีคนที่ประสบห้องฉุกเฉินตามโรงพยาบาลจะมีไว้ทำอะไร
เยอะไปหมด
ใช่ป่ะแล้วขับขี่ปลอดภัยเนี่ยปีใหม่ใกล้แล้วเดี๋ยวปีใหม่มาอุบัติเหตุเนี่ย7 วันอันตราย
ค่ะ 7 วันอันตราย ค่ะ
ขับขี่อันตรายหมดทุกคนต่างว่าแม่ย่านางรถคำถามคือแม่ย่านางรถทำไมคุ้มครองมึงไม่ได้
แม่ย่านางทรงงานหนักมากนะคะช่วงสิ้นปี
คำถาม มันไม่ได้ส่งงานหนักมันส่งไม่ได้ด้วยซ้ำไปเพราะมันไม่มี มันปัญญาอ่อนนะ
เออ
มันคิดเองเออเองทั้งสิ้นใช่เอากระโถนกูไปวางในรถจะมีความศักดิ์สิทธิ์มากกว่า
มโน มาใช่ไหม
เออ
อย่างน้อยมึงจะได้มีสติสัมปชัญญะว่าถ้ามึงขับรถง่วงเหงาหอนอนไม่อยู่บนความประมาทเดี๋ยวกูจะกระโถนตีกระบาล
เฮ้ย
นั่นไงตื่น
ซื้อ
เนี่ย
อีกแล้ว
กันไหน
ตื่นทำเลย
เปิดกูเนี่ยเปิดบางคนหลับในใช่ไหมนี่มึงเปิดเสียงกูไม่มีคำว่าหลับในมึงจะตื่นตลอดเวลาในขณะที่ขับรถไม่มีคำว่าง่วงเพราะกูจะตามหลอกหลอนมึงอาจารย์เนี่ยบอกคนทุกคนเวลาดูอาจารย์นะ อย่างใบ้หวยเนี่ยคนชอบบอกอาจารย์นี่ขลังมากเลยศักดิ์สิทธิ์สุดยอดเลย
กลับมาหวยอีกแล้ว
3 4 3 4เมื่อกี้จบแล้ว
เดี๋ยวดิใจเย็น
อาจารย์พูดเสมอว่าอาจารย์ไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์อาจารย์ไม่ได้ขลังกูเนี่ยเฮี้ยนเพราะอะไรกูจะตามหลอกหลอนมึงไปทุกที่เลื่อนไปตรงไหนไถไปตรงไหนกูก็เจอ
เอา เออหมด
ก็จริง
กูตลอดเวลา ถูกต้องนี่แหละเรียกว่าเฮี้ยนของจริงไงนะ นี่
สรุปคือไม่ต้องเจิมแล้วก็ไม่มีพระแม่ย่านาง
ไม่ต้องเจิมไม่มี
ค่ะ
แต่ถ้าสะดวกใจอ่ะก็ไม่ว่ากันก็แล้ว
ก็แล้วแต่แต่
ใครอยาก
แต่
ว่าหันหน้าออก
ทำก็ทำไป ใครอยากทำก็ทำไปแล้วแต่เลย
เนาะได้อ่ะ
ค่ะ
มีสักคนหนึ่ง
เห็นทางนู้นค่ะทางนู้นเลยฝั่งนู้นเลยค่ะพี่ผู้ชายต้นคริสต์มาสด้านหลังเลย
เพราะว่าได้จะครบแล้ว นะฮะ เอานั่นแหละ
คุณพี่ค่ะตะโกนได้เลย
ตะโกนถามจะได้ยินไหม
ตะโกนพี่อ่ะหนึ่ง
ค่ะ
ส่งสารต่อกันมานะครับคุณ
คำว่าโสดาบัน
มาเลยค่ะ
ส่งแล้ว
ก็ดีอาจารย์ดู
โสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผลคืออะไรเหรอ ใช่ไหม
ครับใช่ใช่
ใช่ป่ะ โสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผลเราเคยได้ยินคำนี้ไหมคู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวได้8บุรุษ ความหมายคืออะไรมันมีมรรคสี่ ผลอีกสี่ นี่เรียกว่าคู่แห่งบุรุษสี่คู่สี่คู่คือมรรคสี่คู่คือผลรวมกันจะได้8พอดีเช่นโสดาปฏิมรรคเมื่อได้มรรคแล้วเนี่ยคือคนที่ละสังโยชน์ข้อแรกได้จะเรียกว่าโสดาปฏิมรรคแล้วแล้วจะเหลือสังโยชน์อีก2ข้อที่ต้องละให้ได้ถ้าละสังโยชน์2ข้อนี้ได้จะเรียกว่าโสดาปฏิผลคือสำเร็จแล้วเนี่ยเรียกว่ามรรคและผลพอเวลาได้โสดาปฏิผลแล้วจะขยับเข้าเป็นสกทาคามีทำยังไงก็ต้องราคะโทสะโมหะเบาบางลงเรื่อยๆเมื่อเบาลงเข้าฐานก็จะเป็นสกทาคามีมรรคแล้วเบาบางถึงที่สุดเบาบางมากละเอียดมากก็จะเป็นสกทาคามีผล สกทาคามีผลจะขยับไปเป็นอนาคามีมรรคทำยังไงละสังโยชน์ข้อที่4ให้ได้ เมื่อละสังโยชน์ข้อ4ได้จะเป็น อนาคามีมรรคถ้าละข้อที่5ได้จะเป็นอนาคามีผล อรหัตตมรรคต้องละสังโยชน์ข้อที่6ให้ได้เมื่อข้อ6ได้ก็ละต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะละได้10ข้อก็จะเป็นอรหัตตผล เนี่ยมรรคผลมรรคผลทุกตัวจะต้องมีมรรคผล มรรคกับผลเนี่ยมันเป็นอริยบุคคล4ประเภทโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์เมื่อเราปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมเพราะเรามีเจตจำนงเจตนาอยากพ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายเราต้องทำให้ถึงฐานของอริยบุคคล4ประเภทนี้ให้ได้ โสดาบันประเภทกลุ่มโสดาบันเนี่ย จะปิดอบายภูมิแล้วศีลห้าบริบูรณ์เห็นว่ากายนี้ไม่ใช่ของเราไม่สงสัยในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าบวกกับศีลห้าบริบูรณ์ยังลงมั่นยังไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า ในพระธรรมในพระสงฆ์ไม่หวั่นไหวไม่เอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างอื่นและเอาเฉพาะพระรัตนตรัยเพียงอย่างเดียว นี่คือโสดาบันปิดอบายภูมิเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดจะอยู่ในมนุษย์กับเทวดาเท่านั้นไปเกิดในนรกเดรัจฉานและเปรตวิสัยไม่ได้อีกแล้วสองสกทาคามีจะเกิดอีกแค่ชาติเดียวเท่านั้นคือเกิดเป็นเทวดาแต่บางคนเขาบอกว่าเกิดเป็นเทวดาแต่บางกลุ่มก็บอกว่าเกิดเป็นมนุษย์แต่จะเกิดครั้งเดียวเท่านั้นอันนั้นไม่ต้องไปสนใจสนใจแค่ว่าเกิดคราวเดียวแล้วปรินิพพานเลย พระอนาคามีเกิดครั้งน้ำตาไหลว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของเราจึงเกิดความทุกข์ไม่จบไม่สิ้นเวียนตายเวียนเกิดไม่จบไม่สิ้นเพราะยังมีตัณหาคือความอยากอยู่ไม่จบไม่สิ้นดังนั้นเราต้องทำตัวเองเนี่ยให้ได้โสดาบันในชาตินี้ให้ได้อย่างน้อยโสดาปฏิมรรคถ้าได้โสดาปฏิมรรคจะไม่ตายก่อนได้โสดาปฏิผลนั่นหมายความว่าถ้าละสังโยชน์ข้อแรกได้เป็นโสดาปฏิมรรคแล้วการันตีได้เลยว่าตายชาตินี้ได้โสดาบันแน่นอนรอดแน่นอนแล้วเป็นแน่นอนแล้วดังนั้นเป้าหมายของเราทุกคนถ้าอยากจะพ้นจากความทุกข์พ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายไม่อยากกลับมาเวียนตายเวียนเกิดหรือเกิดให้สั้นที่สุดวิธีการเดียวที่จะปิดนรกเดรัจฉานและเปรตได้ วิธีเดียวปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาให้เข้าฐานของโสดาบันให้ได้ใครทำได้ตั้งเป้าหมายตัวนี้ไว้จะมีความสุขมากในชีวิตปัจจุบันจะมีความทุกข์น้อยผู้จะบอกว่าคนยังไม่ถึงฐานโสดาบันเนี่ยจะมีความทุกข์มากเท่ากับแผ่นดินในมหาปฐพีสุขเนี่ยมีแค่เศษดินปลายเล็บเท่านั้นแต่เมื่อเป็นโสดาบันแล้วจะมีความสุขมากเท่ากับแผ่นดินมหาปฐพีเลยความทุกข์เหลือแค่เศษดินปลายเล็บเพราะฉะนั้นใครอยากมีความทุกข์ในชีวิตน้อยที่สุดเอาโสดาบันให้ได้ในชาตินี้
นะอุ้ยเหลือนะปรบมือหน่อย
ปรบมือให้อาจารย์ด้วยค่ะ
สุดท้ายครับตอนนี้ถึงช่วงเวลาสุดท้ายละนะฮะเดี๋ยวให้อาจารย์เบียร์ของเรานะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฝากถึงผู้ที่อยู่กันที่เทอร์มินอลผู้ที่ชมการไลฟ์สดหน่อย
ค่ะ
นะฮะฝากสุดท้ายในเรื่องของการใช้ชีวิตนะครับเราจะดำเนินชีวิตด้วยธรรมะอย่างไรได้บ้าง สั้นๆได้ใจความเลยฮะ
ค่ะ
อาจารย์ฝากเรื่องเดียวคือให้กลับไปศึกษาหลักคำสอนพระเจ้าเดินกลับออกมาจากความเห็นผิดในโลกก้าวเข้าสู่ความเห็นถูกต้องในหลักคำสอนของศาสดาสัมมาสัมพุทธะพระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมเป็นครูผู้สอนแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้รู้แจ้งโลกไม่มีใครเหนือกว่าพระองค์ความรู้ของพระองค์ทั่วแดนโลกธาตุพระองค์รู้หมดแล้วพระองค์ไปเห็นมาด้วยตัวเองหมดแล้วจึงบัญญัติธรรมวินัยนี้ขึ้น ดังนั้นขอให้เราเนี่ยกลับสู่หลักคำสอนกลับสู่หลักธรรมวินัยของพระองค์เริ่มต้นในการศึกษาหลักคำสอนกายสุจริตวาจาสุจริตใจสุจริตจะเกิดขึ้นได้เราต้องรู้คำสอนพระพุทธเจ้าว่าอะไรเรียกว่ากายสุจริตอะไรเรียกว่าวาจาสุจริตอะไรเรียกว่าใจสุจริตอะไรเรียกว่ากายทุจริตอะไรเรียกว่าวาจาทุจริตอะไรเรียกว่าใจทุจริตถ้าเรารู้สุจริตกับทุจริตรู้ว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศล เรารู้แล้วเราจะละอกุศลเจริญกุศลได้ในวันนั้นดังนั้นถ้าวันนี้เรามีความรู้ในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเริ่มต้นจากการรักษาศีลห้าเริ่มต้นจากวันหนึ่งคืนหนึ่งในการสำรวจระวังมีสติสัมปชัญญะที่ตัวเองตัดความคิดเลวความชั่วออกจากใจแล้วเริ่มต้นยอมรับตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างเดินสู่ความเสื่อมเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดเราย่อมนำมาซึ่งความทุกข์ในสิ่งนั้น ถ้าเรายอมรับตามความเป็นจริงแบบนี้ได้ใช้ชีวิตแบบนี้ได้อย่าเบียดเบียนเดือดร้อนคนอื่นอย่าเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองอย่าเบียดเบียนเดือดร้อนตนเองและผู้อื่นทั้งสองฝ่ายตั้งสติอยู่กับปัจจุบันระงับยับยั้งกิเลสตัณหาในใจของตนเราจะมีความสุขในปัจจุบันเราจะมีความสุขโดยไม่ต้องไปอิงอาศัยคนอื่นกำลังใจสร้างที่ใจไม่ได้สร้างภายนอกถ้าเราอยากได้กำลังใจในการใช้ชีวิตอยากได้ที่พึ่งในการใช้ชีวิตพระพุทธเจ้าจึงบอกสอนว่า ธรรมก็ดีวินัยก็ดีจะเป็นศาสดาสืบต่อไปเมื่อการล่วงไปแห่งเราตถาคตพระพุทธเจ้าจึงสอนเราว่ามีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะมีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่พึ่งตนพึ่งธรรมะของพระศาสดาของตนเองเริ่มต้นในการศึกษาศึกษาเพิ่มต้นขึ้นไปทุกวันทุกวันเราจะเข้าใจเราจะมีปัญญามากขึ้นแล้วเราจะละทิ้งสันดานเร็วๆชั่วๆของตัวเองได้เพราะเรามีหลักธรรมคำสอนพระเจ้าท่องได้คล่องปากจำได้ขึ้นใจมีความเห็นที่ถูกต้องเข้าใจอย่างถูกต้องในหลักคำสอนพระเจ้าสามหลักเกณฑ์นี้ทำตามคำสอนพระเจ้าให้ได้เมื่อเราจำคำสอนพระองค์เราจะนำไปเจอความทุกข์เมื่อชีวิตเรามีความทุกข์เราจะเอาหมวดธรรมนี้ไปแก้ไขความทุกข์ในชีวิตตัวเองได้ที่ปรึกษาที่ดีที่สุด คือหลักคำสอนคืออริยมรรคมีองค์แปดถ้าเราหาเพื่อนที่ดีคือกัลยาณมิตรในการปรึกษาในชีวิตเราไม่ได้เลยเราไว้ใจใครไม่ได้เลยจงเป็นทำตัวเป็นม้าเป็นช้างมาตังคะ ช้างมาตังคะคือเดินไปในป่าแต่เพียงผู้เดียวไม่ต้องอยู่กับฝูงโขลงของช้างของตนก็ได้เพราะตัวเองเนี่ยมีกำลังมากมีความสามารถมากในการเดินไปในป่าเดินไปเพียงผู้เดียวก็ได้เช่นเดียวกับพวกเราไม่จำเป็นต้องอาศัยใครมาเป็นที่ปรึกษาในชีวิตเราเราเป็นกัลยาณมิตรแต่ตัวเราเองได้กัลยาณมิตรที่ดีที่สุดในชีวิตเราคืออริยมรรคมีองค์8ย่อเหลือ3คือศีลสมาธิปัญญาย่อเหลือ2คือสมถวิปัสสนาย่อเหลือ1คืออานาปานสติลมหายใจเข้าออกของเราเป็นมิตรแท้ที่ดีที่สุดของเราจงจำไว้ศึกษา ทำความเพียรทำที่สุดของทุกข์ในปัจจุบันให้ได้ล้างความเห็นผิดเริ่มต้นเข้าสู่ความเห็นถูกต้องทิ้งอกุศลเจริญกุศลเร่งทำความเพียรออกจากความชั่วความเลวออกจากความทุกข์ในชีวิตเราเร่งปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมขอให้ทุกคนมีดวงตาเห็นธรรมในปัจจุบันชาตินี้เร่งทำความเพียรปฏิบัติธรรมให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ในชาติปัจจุบันนี้ให้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุอนุโมทนาทุกคนจะ
และนี่คือคนตื่นธรรมครับโดยอาจารย์เบียร์ค่ะ
เย้
สุดยอดจริงๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
เอาโอเควันนี้ก็เรียกได้ว่าเสร็จสิ้นเมื่อยเลยนะ
มันแข็ง
เหน็บกินนิดหน่อยนะคะอาจารย์บอกเล็กน้อยเล็กน้อย
กระดูกมันทิ่ม
ขอบพระคุณนะฮะอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมของเราด้วยนะครับทุกท่านนะฮะ
ค่ะ เรียกได้ว่าข้อคิดคติเตือนใจต่างๆ